ตอนที่8
ขวางเยี่ยน เจ้าควรดีใจนะที่โลกนี้ไม่มีกฎหมาย ดอกเพลิงโลหิตอุ้งตีนพยัคฆ์เพลิงนินอยู่กันครบแถมมีวิชาระดับสูงอย่างเคล็ดวิชาหานป่าด้วยไม่ขาดทุนแล้ว
พี่ใหญ่วิชากระบี่ของพลังยุทธขั้น6นี่อานุภาพรุนแรงยิ่งนักข้ากล้ารับประกันเลยเจ้าเด็กหลิงหวินนั่นต้องรับไม่ได้สักกระบวนท่าแน่
พี่ใหญ่เจ้าเด็กบ้าหลินหวินนั่นกลับมาแล้ว
ตามเข้ามา ทำภารกิจหินวิญญาณสำเร็จหมดทั้ง3ภารกิจเลื่อนระดับพลังยุทธไปถึงขั้น5แล้วด้วยหมัดพยัคฆ์ก็ไปถึงขั้นสูงสุดดูท่าครั้งนี้จะมีบางคนถูกตบหน้าอีกแล้ว
โถงภารกิจ
อ๋อ ข้าก็นึกว่าใคร ทาสกระบี่หลินวินนี่เอง รีบร้อนมาขนาดนี้คงทำภารกิจไม่สำเร็จเลยมารับโทษละสินะฮะใช่ไหม
เป็นแค่สวะดันกล้ารับภารกิจหินวิญญาณทำให้พี่ใหญ่ข้าไม่มีภารกิจ
ถ้าครั้งนี้ไม่ฆ่าเจ้าพวกเราก็ไม่หายแค้นหรอก
ไอ้ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องฆ่าแกงกันเลย ลินอุ๋น ข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบากใจแค่เจ้าคลานลอดหว่างขาข้าไปบุญคุณความแค้นของเราก็จะหายกัน ว่าอย่างไรล่ะ <laughs> อย่าให้มันมากเกินไปข้าจะเดินทางเข้าไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ ดูซิว่าใครจะกล้าขวางทางข้าอย่าบีบให้ข้าต้องลงมือ <laughs> เป็นแค่ทาสกระบี่แต่กลับปากดีจังเลยนะ <laughs> เจ้ารนหาที่ตายใช่ไหม พยัคฆ์คำรามป่า
พี่ใหญ่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ต่อไปอย่ามาโย่โมโหข้าอีก ครั้งหน้า ข้าจะไม่ออมมือแล้วนะ ข้ารับกระบวนท่าเดียวของเขายังไม่ได้ ข้า สถานะทาสกระบี่ลิดหวินก้าวข้ามไปแล้วจริงๆเหรอ
ฮะ หลินหวินนั่นหลินหวินนี่
โอ้เขากล้ากลับมาด้วยหรือนี่ อุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเขาทำภารกิจหินวิญญาณทั้งสามเสร็จแล้วหรือเนี่ย
ล้อเล่นอะไรเป็นแค่ทาสกระบี่จะทำภารกิจทั้งสามสำเร็จได้ยังไงกันน่ะฮะ ผู้ดูแลหยาง นี่คือดอกไม้เพลิงโลหิตที่ข้าเก็บมาได้ เชิญท่านตรวจสอบ
ไม่เลวเป็นดอกเพลิงโลหิตที่สมบูรณ์ดี นี่ คือรางวัลของเจ้า หินวิญญาณระดับต่ำ400 ก้อน แล้วยังได้รับรางวัลพิเศษสิทธิ์ในการซื้อยาละลายโลหิต1 เม็ดด้วยโอ้ยเขาทำภารกิจสำเร็จได้อย่างไรกันนะหลินหวินเนี่ยโชคดีจริงๆเลย
นี่คืออุ้งตีนพยัคฆ์เพลิงนิน
ระดับสูงมากแถมยังสดใหม่ด้วยรางวัลคือหินวิญญาณระดับต่ำ600 ก้อน โอ้ยสุดยอดเลยไม่นึกว่าทำภารกิจหินวิญญาณสำเร็จตั้ง2 อย่าง
ภารกิจอย่างที่3ยากที่สุดเลยนะข้าไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้หรอก
ข้าก็คิดเหมือนกันจอมโจรขวางเยี่ยนไม่ได้รับมือกันง่ายๆนะ
ฮะนี่มัน
นี่มันอะไรกันน่ะ
โอ้โห
ทำไมหมุนติ้วแบบนี้ใครกันน่ะใคร
วานกลืนมหาสมุทร หนึ่งฝ่ามือเคลื่อนภูผานาที
ฮะหนึ่งฝ่ามือเคลื่อนภูผานาทีเสียงนี้มันหรือว่าจะเป็นเขาอะ
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อานุภาพรุนแรงมาก
เป็นไปได้เหรอ
อวัยวะภายในจะถูกกดจนเละแล้วโอ้ย
โอ้โห หลินหวิน
โอ้ยโอ้ยล้ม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 เจ็บก้นเจ็บก้น
เจ้าเก่งมาก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ศิษย์สายนอกทำภารกิจหินวิญญาณสำเร็จสมบูรณ์ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสำนักแรงกดดันระดับนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วเหรอ
คนผู้นี้ แข็งแกร่งมาก แรงกดดันแค่นี้ยังไม่พอหรอก ใครกันแน่
<laughs> เยี่ยมเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ
คารวะเจ้าสำนักน้อย
คารวะเจ้าสำนักน้อย
ไม่ต้องมากพิธีข้ามาครั้งนี้เพื่อหลินหวินโดยเฉพาะ
เฮ้ยต้องเป็นเพราะหลินหวินฆ่าจอมโจรขวางเยี่ยนไม่ได้เจ้าสำนักน้อยเลยปรากฏตัวจะใช้กฎสำนักลงโทษเขาแน่นอนเลย
ใช่ข้าว่านะเขาอวดดีได้ไม่นานนักหรอก
หลินหวินเจอกันอีกแล้วนะสามารถรับแรงกดดันของข้าได้เจ้าไม่เลวจริงๆ
เจ้าสำนักน้อยชมเกินไปแล้วไม่ทราบว่าเจ้าสำนักน้อยมาหาข้าทำไมเหรอ
ศิษย์สายนอกหลินหวิน สร้างชื่อเสียงให้สำนักชิงหวินสังหารจอมโจรขวางเยี่ยนที่เทือกเขาเหิงหวินเจ้าสำนักรู้เรื่องนี้จึงสั่งให้ข้ามามอบรางวัลด้วยตัวเอง
ทำประโยชน์ให้สำนักข้าเต็มใจอย่างยิ่ง
นี่เป็นทักษะยุทธระดับเซียนเทียนของหมัดพยัคฆ์มังกรที่ไม่สมบูรณ์วิชาหมัดพยัคฆ์พื้นฐานที่เจ้าฝึกฝนก็พัฒนามาจากตำราเล่มนี้ รับไปสิอีก2 วันงานประลองใหญ่ของสำนักจะรอดูผลงานของเจ้า
ข้าจะพยายามเต็มที่ขอบคุณเจ้าสำนักน้อย
เมื่อไหร่ข้าถึงจะได้คัมภีร์ระดับเซียนเทียนบ้าง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้านของข้าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ฝีมือใครกันนะ
เฮ้ยสิพี่ลิน
ฮะ
ไอ้พวกเฉินเซียวเป็นคนเผาบ้านของท่านน่ะ
ที่แท้ก็เป็นพวกสารเลวนั่น
ศิษย์พี่ที่จริงท่านยื่นคำร้องขอเรือนกับทางสำนักได้ใช้เงินไม่เท่าไหร่หรอก
อ๋อขอบคุณพวกเจ้าด้วย ไม่ต้องหรอกข้าสร้างบ้านใหม่เองก็ได้
ไปก่อนนะศิษย์พี่
ไปก่อนนะศิษย์พี่
ไว้เจอกัน สถานะทาสกระบี่เนี่ยก็นับว่าหลุดพ้นแล้ว ถือว่าไม่เสียแรงเปล่า ได้ งานใหญ่ทีเดียว
เอ้ยศิษย์พี่ทุกคนได้ยินเรื่องบ้านแล้วก็เลยมาช่วยกัน
คุณชายพวกนี้รังแกพวกเราทั้งวันศิษย์พี่ท่านต้องช่วยพวกเรานะ
ศิษย์พี่ ก่อนหน้านี้ข้า <laughs> เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ
ช่วยกัน เป็นไงบ้างอะยอดเยี่ยมเลยละสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
แล้ว
เฮ้ยในที่สุดก็เสร็จสักที
เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนมากนะ
ศิษย์พี่งั้นพวกเราไปก่อนนะ
ไว้เจอกันนะศิษย์พี่
ไว้เจอกันศิษย์พี่
ขอบใจนะ อีก2 วันก็จะเป็นงานประลองใหญ่ของสำนัก หล่อมุกพลังสัตว์อสูรเม็ดนี้ น่าจะเพิ่มพลังได้ไม่น้อย มุกพลังสัตว์อสูรที่รุนแรงยิ่งนักถ้าหลอมให้สมบูรณ์คงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่
ได้ยินว่าคู่แข่งของเหลียงหวินป๋อคือหลินหวินช่วงนี้เหมือนเขาจะโดดเด่นมากนั่นสิ แต่ไม่รู้ว่าหลินหวินทำบ้าอะไรอยู่งานใหญ่ขนาดนี้ดันมาสาย ไม่มาในเวลาที่กำหนดจะถูกตัดสิทธิ์เอานะ ดูเหมือนว่าศึกนี้ต้องนับให้ข้าชนะแล้ว
ธูปไหม้หมดแล้วหลินหวินยังไม่มาข้าขอประกาศ
ขอโทษด้วยข้ามาสาย
ฮะ
สวัสดีครับทุกคนผมคือนักเขียนนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้าเย่หรูหัวครับสแกน QR Code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนิยายจ้งเหิงมาอ่านนิยายต้นฉบับด้วยกันปลดล็อกบทละครล่วงหน้ากันนะครับ
เจ้ามาสายครึ่งก้านธูปยังประลองได้อยู่แต่ต้องต่อให้คู่ต่อสู้3กระบวนท่า
ผกาพฤกษ์ปลิดปลิวแพ้ไปซะ เป็นแค่ทาสกระบี่ คิดจะประลองวิชาหมัดกับข้ามาคุยหรือ
ถึงมาคุยจะแข็งแกร่งแต่เอาชนะหลินหวินไม่ได้หรอก
ย่าเฮยย่าเฮยย่าเฮย
ข้าไม่นั่งรอความตายเฉยๆหรอกนะ
ย่าเฮย
ร้อยอสูรคำนับ
无心之所向，无畏深海；无心之所望，不惧高岗。若心头欢喜，便在繁华着装衣裳；若思虑生计，便成泪洒霓裳不良。无盼君之悔，无思君之归游四方。无念君之泪，化作天上的水和泪。一夕微风拨青云，远傲孤嶙峋。回眸天水雨落又思君。阔别宗门深树在，共枕了天地。从夜山乱叠翠无处寻。两扇门开不见客，虽千言万语，今时今日能与谁共听？既剑如雨谁绕道，冲破了绝局。终是击破云霄放人去。